Amazing Man ฮีโร่คนดำในสงครามโลกครั้งที่ 2 Amazing Man ปรากฏตัวครั้งแรกในเล่ม All Star Squadron เล่มที่ 23 ในปี 1983 วิล เอเวอเรตต์เป็นนักกีฬาผู้มีพรสวรรค์ชาวแอฟริกันอเมริกัน ที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงเบอร์ลินในปี 1936 และคว้าเหรียญทองร่วมกันกับเจสซี่ โอเวนส์จนหักล้างแนวคิดเหยียดเชื้อชาติของฮิตเลอร์ได้สำเร็จ ทว่าหลังโอลิมปิกเขากลับหางานไม่ได้ และต้องทำงานเป็นภารโรงในห้องทดลองของดรเทอร์รี่ เคอร์ติส หรือวายร้ายไซโคทรอน จนถูกลูกสมุนของอัลตร้าฮิวแมนไนท์ลักพาตัวไปใช้ในเหยื่อทดลองเครื่องกำเนิดพลัง แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันเมื่อเครื่องระเบิดทำให้เอเวอเรตต์ได้รับพลังในการเลียนแบบคุณสมบัติของสิ่งที่สัมผัส ช่วงแรกเขาถูกบังคับให้ทำงานเป็นลูกน้องของอัลตร้าฮิวแมนไนท์ร่วมกันกับไซโคทรอนและเดดโบลต์แต่ในที่สุดก็เปลี่ยนใจมาสู้ฝ่ายฮีโร่หลังได้พบกับทีม All Star Squadron และเข้าร่วมทีมเพื่อปราบเจ้านายเก่า เขาเคยต่อสู้กับวายร้ายเหยียดเชื้อชาติเรียอเมริกันที่บ้านเกิดดีทรอยต์ ต่อมาพลังของเขาเปลี่ยนไปเป็นการควบคุมสนามแม่เหล็กแทนการเลียนแบบวัตถุ และในยุค 50 ตัวตนของเขาถูกเปิดเผยโดยเจ เอ็ดการ์ ฮูเวอร์ ทำให้ครอบครัวของเขาตกอยู่ในอันตรายและถูกขู่ฆ่าอย่างต่อเนื่อง ในช่วงทศวรรษที่ 1960 เขาละทิ้งเส้นทางซูเปอร์ฮีโร่และหันมาเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองจัดการเดินขบวนต่อต้านการแบ่งแยกสีผิวทั่วสหรัฐ และยังมีส่วนสำคัญในการจับกุมเจมส์ เออร์เรย์ฆาตกรของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ จนกลายเป็นหนึ่งในนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่ทรงอิทธิพลที่สุดของอเมริกา